Hey, the the fuck you mean you ain't heard no fucking?
How, how come all this conversation me, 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 me? How come all your ladies they want me, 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 me?
ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกับเอมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็ห่างหายจาก beauty ไปสักพักแล้วเนาะแล้วก็มี gap ว่างระหว่าง lifestyle ต่างๆกับ beauty อะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยจะมีคลิปนะคะ เกี่ยวกับ beauty นิดหน่อยนะ วันนี้ก็คือแต่งหน้ายังไงไม่ให้ติดแมสนั่นเองนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับมีหน้าสดมากๆนะ สดจริงนะคะ จืดมากคิ้วก็คือไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะก็นั่นแหละทุกคนก็จะมาแต่งหน้าให้ดูกันนะคะว่าใช้อะไรบ้างนะ เพื่อไม่ให้ติดแมสนะคะ แล้วก็เดี๋ยวออกไปข้างนอกให้ดูด้วยว่า เออถ้าไปแบบใช้ชีวิตจริงๆ มันจะติดแมสมากแค่ไหนนะคะ เพราะว่ามี่ก็จะออกไปซื้อของด้วยเนาะดังนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราใช้อะไรไป โอเคทุกคนก็จะมาเริ่มกันเลยนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีทาสกินแคร์อะไรนะคะ ก็สามารถตามไปดูได้ในคลิปวัคซีนนะ เพราะว่ามี morning routine อยู่นะคะ มันน่าดีขึ้นมาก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 นะคะ ก็ตามไปดูกันไม่มีสปอนเซอร์คลิปนี้ก็ไม่มีสปอนเซอร์เหมือนกันนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์นะมี่อยากให้ทุกคนแบบได้รู้จริงๆว่ามี่ใช้อะไรนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยทำนะ แต่ว่ามันดีมากๆนะคะ ก็คือการลงแป้งก่อนการลงรองพื้น อ่ะ งงกันสิ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยการลงอย่างเงี้ยมันคือการลงแบบเหมือน translucent ค่ะ เป็นอันนี้ของมี่เป็นเอ่อ Essence Matte Fixing Compact Powder อย่างนี้นะหน้าตาแบบนี้นะคะ มีใช้บ่อยมากนะ ก็ลงไปบางๆนะคะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเราทาครีมอะไรมาอะไรเงี้ย มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยมันเยิ้มเร็ว ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้อง fix หน้าหน่อยนะ ให้หน้าแบบหน้ามัน matte นิดนึงเนาะ ไม่ต้องเยอะค่ะ หน้าเราก็จะแค่รู้สึก matte ขึ้นนะคะ ไม่ได้ทำให้หน้าแห้งหรือว่าอะไรใดๆนะ มันก็จะ matte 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 อย่างนี้นะ ต่อไปนะคะ มี่ก็จะใช้เป็นเป็น cushion ธรรมดาเลยนะคะ ก็ทุกคนก็สามารถใช้ cushion ธรรมดาได้เลยนะ เดี๋ยวมี่จะบอกวิธีว่าจะทำยังไงให้มันไม่ติดแมส มี่ใช้ตัวนี้เป็นของ The Face Shop ค่ะ เยฮวาดำรุ่นยาย่าเยปุดา <laughs> ลงไปบางๆนะคะ ไม่ต้องลงเยอะมาก ก็อันนี้คือการลงเสร็จแล้วนะหน้าก็จะประมาณนี้นะคะ เออมีความแบบ dewy ของ cushion อยู่นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะลงคอนซีลเลอร์ต่างๆก่อน แต่ว่าคอนซีลเลอร์ที่มี่ใช้อ่ะ มันจะไม่ใช่คอนซีลเลอร์น้ำนะก็คือรองพื้นตลับของ Kat Von D Apple ตัวนี้นะคะ คือเอามาใช้เป็นคอนซีลเลอร์แล้วแบบปังมาก เพราะว่ามันแน่นมากนะคะแต่ตัวนี้มันไม่ดีตรงที่มันไม่มีกระจกนะคะทุกคน จริงๆอะถ้าสมมุติว่าจุดไหนที่มันแบบค่อนข้างเป็นรอยเข้มๆนะคะ ให้แปะไว้ก่อนอะ ยังไม่ต้องเกลี่ยใช้เวลาเซ็ตตัวนิดนึงนะ ก็เสร็จแล้วนะคะ หน้าเราก็จะประมาณนี้นะ เนียนกริบนะคะ หลายคนก็เฮ้ยใช้รองพื้นธรรมดาที่ใช้อยู่มันติดแมสอะไรเงี้ยมี่จะบอกให้ว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดีมากๆนะคะเจ้าตัวเดิมที่เราลงไปตอนแรกนะคะ เราก็ touch ลงไปค่ะ อย่างเงี้ยนะหน้ามันจะแบบ matte ไปเลย มี่รู้สึกว่ามี่ใช้ตัวนี้แล้วมันแบบไม่ต้องใช้แป้ง translucent เลยอะทุกคน ถึงแม้แป้งมันจะดูแบบสีขาวใช่ปะแต่ว่าถ้าออกมามันก็ไม่ค่อยมีสีนะคะ มันจะแบบ น่าจะ matte มี่รู้สึกว่ามี่ชอบตัวนี้มากๆนะคะ เพราะว่ามัน fix เครื่องสำอางไว้ได้นะคะ แต่ว่าจะบอกให้ว่ามันไม่ได้คุมมันขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้หน้ามันเร็วอะคือปกติมี่เป็นคนหน้ามันใช่ไหมก็เดี๋ยววันนี้ถ่ายให้ดูด้วยแล้วกันว่ามันเยอะไหมนะ เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่แพงนะคะ มี่ก็อยากให้ทุกคนแบบลองไปซื้อตามดูนะ เพราะว่าไม่ได้แบบป้ายยาทุกคนมานานมากแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ทำแต่ lifestyle เนาะ ถ่าย vlog ถ่ายอะไรต่างๆ เดี๋ยวมี่ขอเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ โดยใช้แป้งรองพื้นนะ เพราะตรงนี้มันเหมือนมีรอยแผล มี่เริ่มรู้แล้วด้วยว่าทำไมหน้ามี่ถึงเป็นสิวมากๆ แบบขึ้นทุกวันขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมี่กินนมวัวนะทุกคน ก็เลยคิดว่าเออน่าจะแพ้สารในนมวัวนะ แล้วก็ก็เริ่มแบบเริ่มเปลี่ยนเป็นนมแบบ lactose free แล้วก็หายเลยเว้ยเลยแค่ตอนนี้ดูแลแบบรอยสิวมันหายแค่นั้นนะคะ คือน่าจะแพ้สารในนมวัวนะ ตอนนี้ก็เหมือนกับหลาย ๆ กิจกรรมในกรุงเทพนะคะ ก็เริ่มผ่อนปลนแล้วเนาะ ร้านอาหารก็เปิดได้ถึงห้าทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะ แต่ก็ต้องดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ ทุกคน ใครที่ได้รับวัคซีนแล้วก็อุ่นใจขึ้นมานิดนึงเนาะเนี่ยค่ะมี่ใช้ขอใช้ลิปมันนิดนึงนะคะนี่ของ Carmex นะคะกลิ่นวานิลา โอเค หน้าเราก็จะประมาณนี้นะคะนี่คือหน้าผิวแบบเต็ม option ของเรา ต่อจากนี้นะคะเราก็จะมาลงสีกัน หลายคนก็คิดว่าคงใช้อะไรแปลกๆ ที่มันเป็นแบบครีม brush อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมี่เป็นคนไม่ใช้พวกอะไรเป็นครีมเลยนะคะ ครีมที่สุดบนหน้าก็คือรองพื้นอะ <laughs> มี่ไม่ชอบนะคะ เพราะมี่เป็นคนหน้ามัน ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเยิ้มง่ายนะคะ เราก็จะมาลงลง contour กัน ตัวนี้ของ Eclipse นะคะ มีใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์หนึ่งนะ Ginger Slim Pit น่าจะใช่นะคะ Ginger น่าจะเป็น Ginger สี Ginger อะไรสักอย่างนะเบอร์หนึ่งแล้วก็ใช้แปรงฟุ้งๆอันนี้นะคะ เราจะ touch เอานะคะ เพราะเราไม่อยากให้รอยคอนซีลเลอร์รอยอะไรที่เรากบไว้มันหลุดนะ เสร็จแล้วเราก็จะลงเป็นส่วนของจมูกด้วยนะคะ ตัวนี้มันสีอ่อนมากนะ ก็เลยลงเท่าไหร่ก็ได้นะคะ มันจะไม่เข้มมากนะแล้วก็เขียนคิ้วกัน คิ้วเนี่ยก็เราไม่ได้จะไปสงกรานต์เลย เราก็เขียนคิ้วปกติเนาะ เพราะแมสมันปิดแค่ตรงนี้ใช่ไหม ใช้เขียนคิ้วแต่งตาปกติเลยนะคะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปเขียนคิ้วกับแต่งตาก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
우린 손을 잡고 넘지 못할 산을 밟고 boy 이리저리 춤을 추고 있어. 넌 이제 처음처럼 나를
เราก็แต่งตามาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาลงประมาณช่วงนี้กันนะ ทั้งลิปทั้งพวก blush on นะคะ วันนี้ blush on ก็คืออยากเล่นของใหม่นะ มีชอบใช้เป็นเนื้อฝุ่นนะคะ ดังนั้นก็ใช้เป็นเนื้อฝุ่นปกติเลย มีจะใช้เป็น Clinique นะคะ เพิ่งซื้อมาใหม่นะ ตัวนี้ชื่อสี ยี่สิบเอ็ด นะคะ Ballerina Pop อะไรสักอย่างหนึ่ง มันน่ารักมาก เพราะว่า blush on มีแบบ <laughs> เป็นหลุมไปแล้วนะคะก็เลยซื้อมาใหม่ทัชนะกดกดอะกดกดอันนี้คือข้างที่ปัดแล้ว อันนี้คือข้างยังไม่ปัดนะคะ มันก็จะมีความระเรื่อขึ้นมา มันไม่เห็นอะสีมันเบามากทุกคน แค่ในกล้องเห็นแค่นี้ก็แบบสีไม่ค่อยมีแล้วนะสำหรับมี่มี่ว่าเนื้อมันแบบยังไม่ค่อยติดแป้งแป้งขึ้นมาเท่าไหร่ก็จะประมาณนี้นะคะ แก้มมันจะชมพูแบบชมพูระเรื่อระเรื่อแล้วก็ลิปสติก เราไม่จำเป็นต้องใช้ matte ใช้อะไรนะคะ เพราะว่ามี่เป็นคนแบบใช้ลิป matte ไม่ได้อยู่แล้วนะ ดังนั้นเราจะใช้เป็นสีที่มัน pigment นิดนึงนะคะมี่เคยใช้เป็นตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ Merrezca ก็สีน่ารักมาก ตัวนี้ชื่อสีว่า Tiger Lily นะ วันนี้เนี่ยปากเราจะไม่ได้แบบแดงขนาดนั้น อ๋อ ก็แดงนี่หว่า <laughs> ก็จะใช้วิธีการใช้ทิชชู่ซับนี้ เพื่อให้น้องไม่ติดแมสนะคะอ๋อน้องติดตรงนี้หมดแล้ว สีก็น่ารักดีนะคะ แต่ว่าขอทาเพิ่มนิดนึง เดี๋ยวรอน้องแห้งเซ็ตตัวนิดนึงนะคะ สีประมาณนี้กำลังดี หน้าเราเนี่ยจะไม่ได้แห้งเพราะแป้งขนาดนั้นนะคะ เราจะใช้สเปรย์แบบเป็นน้ำน้ำแร่เฉยๆนะ จะไม่ใช่ setting spray นะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Condalia หรือ Caudalie Caudalie อะไรสักอย่าง เป็นน้ำแร่ที่มีส่วนผสมของ grape มั้งองุ่นอะไรเงี้ย เห็นเลยละอองมันแบบมุนมาก ชอบ เดี๋ยวจะใส่แมสให้ดูก่อน นี่คือ finish look ของเรานะคะ ถ้าเทียบกับตอนแรก <laughs> น่าสมมากนะคะ แต่ตอนนี้ดูตื่นขึ้นดูมีชีวิตมากขึ้น เดี๋ยวขอไปเอาแมสมาใส่ก่อนนะคะ ก็แมสวันนี้ก็จะใช้เป็นแมสธรรมดาอย่างนี้นะคะ เอาสีขาวไว้ข้างในอะนี่แมสเปล่าๆยังไม่เลอะอะไรนะคะ กดตรงนี้ด้วยนะคะ การที่เราอยู่ข้างนอกนะคะเราก็พูดใส่แมสอย่างนี้เนี่ยมันทำให้แบบหน้าเราเสียสีกับแมสเยอะใช่ไหมดังนั้นเนี่ยเราก็จะพาออกไปข้างนอกแล้วก็ไปถ่ายนู่นถ่ายนี้นะคะ ตอนนี้ทำไมมันแดดมันเหลืองเหรอหรือว่าอะไรทำไมมันเหลืองจังอ่ะอ๋อเพราะตรงนี้เป็นสีฟ้าแน่เลยอ่ะให้ยังยังยังให้ดูก่อน อันนี้ไม่ติดไม่ติดแบบไม่ติดสักแอะเลย อันนี้คือ no makeup ติดเลยนะคะ อันนี้แค่แบบอยู่ในบ้านพูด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 หลังแต่งนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหลังจากที่มันมีความมันของใบหน้าออกมาแล้ว หรือว่ามีการเซ็ตตัวอะไรต่างๆแล้วนะเนี่ย การใส่แมสออกไปข้างนอกเนี่ยจะทำให้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มันติดเยอะมากๆนะคะ มันจะเหลือแค่ไหน ตามไปดูกันเลยค่ะ ฮัลโหลเราก็ออกมาข้างนอกกันแล้วนะคะ ตอนนี้เนี่ยมี่อยู่ที่ Crystal Park เนาะก็จะมาซื้อของแล้วก็อาจจะมีแวะกินข้าวนิดหน่อยนะคะ ก็เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ แต่ขออนุญาตเป็นกล้องโทรศัพท์นิดนึงนะ เพราะว่าไม่สะดวกเอากล้องใหญ่ออกมานะคะ แมสอันเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวเราลงไปดูกันดีกว่านะว่าวันนี้เราจะไปซื้ออะไรบ้าง แต่ว่าอันดับแรกเลยเนี่ยที่เราจะมานะคะ เราก็จะมาดู เอช แอนด์ เอ็ม ก่อนเนาะ เราจะไปดูเสื้อผ้ากันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่าวันนี้เราได้เสื้อผ้าอะไรกันบ้างนะคะเราก็เดินตักแดดตักฝน <laughs> ร้อนมากวันนี้งง ร้อนแบบร้อนจัดๆเลยอะร้อนร้อนจริงๆ
하지 말라고 말하니까 하고 싶다. 야미 갖지 말라고 말하니까 갖고 싶다.
ก็คือเราไม่ได้อะไรจาก เอช แอนด์ เอ็ม เลยนะคะทุกคน เราจะออกไปหาอะไรกินข้างนอกกันนะคะ เราก็จะไปซื้อของนิดนึงเพราะว่าเพิ่งดู TikTok มาก็เลยอยากจะซื้อมัชเมลโล่ไปปิ้งที่บ้าน คือเห็นใช่ไหมใน TikTok เขาแบบที่เกาหลีเขาคิดเอามัชเมลโล่มาปิ้งไฟมากเลยแต่บ้านเราไม่มีไฟนะคะ เพราะว่าบ้านเราไม่มีเตาแก๊ส ดังนั้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะใช้วิธีไหนเหมือนกันแต่ว่าอยากซื้อไปก่อนอยากเอาไปใส่แครกเกอร์แล้วก็ไป melt ให้มันเป็นแบบหนึบๆอะอะไรประมาณนั้นนะคะอือวันนี้ไม่ได้อะไรเลยอะ แอบเซ็งเบาๆนะคะ แต่หิวข้าวแล้วอะ ภารกิจตามหามัชเมลโล่ มัชเมลโล่ มัชเมลโล่ อยู่ตรงนี้ไหมอะ มีแต่มัชเมลโล่แบบเนี้ย มีแต่แบบเนี้ยทุกคน มีแต่แบบลูก monster อย่างเงี้ย อยากได้ไอ้ที่มันเป็นซองใสๆอ่ะเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ ทุกคนคะเราก็เหงื่อแตกมากๆเลยนะเพราะว่าข้างล่างมันร้อนมากนะคะเราก็มีก็ซื้อของนู่นนี่นั่นมาเต็มเลยเดี๋ยวจะแกะให้ดูด้วยว่าซื้ออะไรมาด้วยนะแล้วมีก็ซื้อสตาร์บัคนะคะมาทานบนรถด้วยเดี๋ยวมันตั้งกล้องไม่ได้จะถอดแมส ตึม ตึม ตึมตึมตึม เห็นไหม น้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะคะคือเดินมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็แบบคือมันไม่ไม่มีเลอะไม่เลอะเท่าไหร่เลยนะแบบไม่ค่อยเลอะเลยอะมันเลอะก็มีแค่ตรงแบบตรงขอบแก้มนิดหน่อยนะคะตรงนี้อืมหน้าก็ แอบมีรอยแมสนิดนึงนะคะคือกล้องเราตั้งไม่ได้อะทุกคนก็จะได้มุมนี้นะคะเราก็จะ มาล้างมือก่อนก่อนกิน ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ สเปรย์แอลกอฮอล์ กินกันวันนี้มี่สั่งมาเป็นเอ่อช็อกโกแลตชูอะไรสักอย่างหนึ่งอะมี่ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะคะแต่ว่าสั่งมาเป็นแก้วเล็กเพราะว่ากลัวว่ามันจะหวานเกินไปแต่ว่ามี่สั่งหวานน้อยแล้วด้วยไม่ได้กินกาแฟข้างนอกบ้านนานมากเพราะว่าที่บ้านมีเครื่องทำกาแฟใช่ไหมไม่ได้ออกไปไหนด้วยจริงๆวันนี้กะจะเอางานมาทำแต่เพิ่งเห็นว่าแบบที่สตาร์บัคคนเยอะมาก อืม อืมอันนี้เป็นเฟรปเป้นะ ช็อกโกแลตปั่นทุกคน เหมือนไอติมวานิลาที่ตีเป็นแบบ ที่ตีเป็นวิปครีมอ่ะ อืม ซื้อคุกกี้มากินด้วยที่อันนี้มีชอบมากนะคะ เป็น soft oatmeal นี่นะคะ เป็น soft คุกกี้นะ เป็นโอ๊ต อืมอยากกินคุกกี้มากก็เลยแบบ หาคุกกี้กิน อืม อร่อยอ่ะ โคนอันเนี้ยน่ากินดีอะมัชเมลโล่ที่เราไปดูกันแล้ว มันไม่มีรุ่นที่อยากได้นะคะ นี่เป็นสตรอเบอรี่แล้วก็เหมือนมีไส้มั้ง ไม่รู้อะเดี๋ยวไปกินเล่นๆ แล้วก็ ถ่ายลง TikTok มั้ง แล้วก็รามยอนที่เราซื้อมาก็คือน็อกคุรี น็อกคุรีน็อกคุรี ประมาณนี้นะ ซื้อของก็ไม่ได้ซื้ออะไรมากมาย เพราะว่าอยากซื้อของที่อยากกินจริงๆ ก็คือเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะคะว่าแทบจะไม่มีเครื่องสำอางติดแมสใด ๆ ออกมาเลยนะ แล้วก็ลิปก็ไม่ติดออกมาด้วยนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่าในคลิปเนี่ยเราพูดไปด้วยเราไอ้นู่นนี่นั่นไปด้วยนะคะ แต่เราไม่ถอดแมสเลยนะ เราไปลองเสื้อผ้าหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่ถอดแมสนะ วันนี้ก็ไม่ได้อะไรจาก เอช แอนด์ เอ็ม เลยเพราะว่าเหมือนของมันน้อย เราไปดูที่พารากอนมาใช่ไหมคะ ของมันเยอะมาก ตรงนู้นมันไม่มีไซส์แล้ว ก็เลยจะมาดูที่นี่ แต่ที่นี่ไม่มีรุ่นนั้นเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็เลยรู้สึก fail นิดนึงนะ แต่ว่าหน้าเราก็ยังอยู่ครบดีแต่อาจจะมีรอยแมสบนหน้าเรานิดนึง แต่มันก็ไม่ได้ชัดมากแต่ในกล้องมันเห็น นั่นแหละก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แวะมาทักทายแล้วก็เล็กๆน้อยๆในการแต่งหน้าไม่ให้ติดแมสในช่วงนี้เนาะถ้าใครไปไหนก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ใครได้รับวัคซีนแล้วก็รอเข็มที่สองกันต่อไปเพราะว่ามี่ก็ยังไม่ได้เข็มที่สองเหมือนกันนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ มี่ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คือช่วงนี้เหมือนกับยอดวิวมันตกนิดหน่อย ก็เลยอยากรู้ว่าทุกคนอยากดูคลิปแบบไหนกัน มี่แบบเดาใจไม่ถูกเลยเพราะว่ามี่ค่อนข้างเป็นคนแบบไม่ fix กับการทำคลิปเลย แล้วก็อันไหนที่คนขอมามี่ก็พยายามทำให้แล้ว แต่ว่ากลายเป็นว่าอันที่เขาขอคนขอมามันไม่มีคนดูเลย มี่ก็งงเป็นช่วงๆมั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอบคุณนะคะที่คอย support เราก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
넘지 못할 산을 밟고 boy 이리저리 춤을 추고 있어. 넌 이제 처음처럼 나를 보지 못하지. 이제 나랑 떨어질.